สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธรชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียาครับ นะวันนี้มาพบกันสายๆครับของวันพุธ ที่ 26 เดือน พฤศจิกายน 2568 ครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องคนไทยทุกคนส่งกำลังใจไป นะให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้นะครับ ในช่วงนี้อุทกภัยถล่มหนักเลย นะที่จังหวัดทางภาคใต้ของเรานะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับที่มีกำลัง ที่มีความพร้อมนะครับนะก็สนับสนุนได้ทุกช่องทางนะครับถ้าหากว่าช่วยอะไรไม่ได้ ก็ขอให้ช่วยเป็นกำลังใจนะครับส่งกำลังใจไปให้พี่น้อง ชาวใต้โดยเฉพาะชาวจังหวัดสงขลาหาดใหญ่นะครับช่วงนี้อุทกภัยหนักมากน้ำท่วม มิดหลังคาเลยนะครับทรัพย์สินไม่ต้องห่วงครับเสียชีวิตไปหลายท่าน ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับการสูญเสียทุกครอบครัวนะครับ จากใจจริงของช่องทีธงธรชาแนลครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นเรื่องภัยธรรมชาติ นะก็เป็นข่าวดีที่ เป็นการรวมพลังของ เอกชนทั่วทั้งประเทศไทย นะ มูลนิธิต่างๆนะครับโอ้โหระดมกันไปช่วยเหลือนี่คือน้ำใจของคนไทย นะไม่ต้องห่วงนะครับนะไม่ต้องรอ นะความช่วยเหลือของภาครัฐนะครับภาครัฐเนี่ยจะเชื่องจะช้านะ ก็แล้วไปแต่ว่าประชาชนก็ช่วยกัน ทุกภาคส่วนเลยนะครับช่วยกันเนี่ย เหนือใต้ออกตกนี่เดี๋ยวนี้นะครับศูนย์กลางเล็งลงไปที่หน่วยกู้ภัยต่างๆเนี่ยลงไปช่วยเหลือ นะแม้แต่เนี่ย คนจังหวัดกาฬสินธุ์หน่วยกู้ภัยของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับนะ กู้ภัยมูลนิธิของ หลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทเนี่ยหลวงพ่อศิลาสิริจันโทโดยอาจารย์ลิงเนี่ยนะครับก็เนี่ยลงไปแล้วเมื่อวาน นะครับพวกเราก็นี่แหละก็คือน้ำใจนะครับของคนไทยทั่วประเทศ สู้ๆนะครับพี่น้องคนใต้ทุกคนนะครับนะก็จากกำลังใจ นะของช่องทีธงธรชาแนล นะแล้วก็ FC น้องต้นข้าวทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะนะพูดถึงการเคลื่อนไหว นะสิ่งที่เคลื่อนไหวสิ่งที่ดีๆนะครับของ ก็เรียกว่าดาวดวงน้อยในหัวใจของพวกเรานะครับดาวฤกษ์ดวงนี้นะครับเขาได้ทำคุณประโยชน์แล้วก็ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของคนที่มีโอกาสที่จะเป็นผู้ให้ได้ คนเราบางคนนะครับ มีความพร้อมที่จะเป็นผู้ให้แต่หัวใจเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะให้ ได้ไม่รู้จักพอเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะมาก คนรวยนี่โอ้โหรวยมหาศาลเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านแต่ไม่รู้จักแบ่งปัน แล้วก็ยังไม่รู้จักพอด้วย ยังแสวงหาผลประโยชน์ เข้าพกเข้าห่อตัวเองเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย คนพวกนั้นเราก็ถือไว้ว่าเป็นแบบอย่างที่เราต้องอย่าเอาแบบอย่าง แต่น้องต้นข้าวสุปรียาของพวกเราเนี่ย น้อง ผ่านความยากลำบากมานะกับคุณย่าเนี่ยสู้ชีวิตกันมา เรียนโรงเรียนวัดมา ไปเปิดหมวกไปหาเงิน ด้วย เลี้ยงชีพด้วยสัมมาชีพ นะคุณย่าปลูกฝังดีนะ อยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้ธรรมะเนี่ยทำไม่น่าล่ะครับน้องต้นข้าวเนี่ยจึงเป็นคนที่มี นะมองโลกเนี่ยมีสติตลอดเนี่ย ภาษาบ้านภาษาทุกวันเนี่ยเรียกว่าพลังบวก ถ้าเป็นภาษาทางธรรมะเนี่ยเขาเรียกว่ามีสติ อยู่ตลอดเวลานะ พอน้องได้มีโอกาสพอน้องมีโอกาส ได้มีศักยภาพมีความสามารถพอที่จะเป็นผู้ให้ได้น้องรีบให้เลย น้องให้อย่างไม่ลังเลเลย ภาพเมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวานที่น้อง นำเงินบริจาคนะครับจาก FC แล้วก็มี FC เข้าไปร่วมได้หลายคนร่วมบริจาค ให้สถานศึกษาที่น้องเคยเรียนอยู่โรงเรียนวัด นะพวกเราก็คงเห็นภาพนี้นะครับมันเป็นการยืนยันว่า คนเรานะถ้าไม่มีจิตใจงดงามจริงๆเนี่ย ตัวเองเพิ่งเข้ามาเพิ่งมีรายได้เพิ่งมีโอกาสไม่นานเท่าไหร่เนี่ย ก็จะบอกว่าเดี๋ยวหนูยังไม่พร้อมมันสามารถแก้ตัวได้แต่น้องต้นข้าวกับคุณย่าเนี่ยไม่รอเลยมีน้อยให้น้อยมีมากให้มาก นะเมื่อวานเนี่ยเห็นยอดเงินที่น้องตั้งไปเนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะครับนะครึ่งแสนเนี่ยไม่น้อย แล้วก็น้องอยู่ในงานแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เนี่ยก็โอ้โหมีน้ำใจมาก เป็นคนมีน้ำใจจริงๆนะไปร่วมงานไปให้กำลังใจลูกศิษย์ตัวเองด้วย สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งเรียกว่าองค์ประกอบน้องต้นข้าวโชคดีครับอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ดีไม่ว่าครูบาอาจารย์ ผู้บริหาร ทั้งครอบครัวด้วย ญาติมิตรและ FC ต่างๆ FC ของน้องต้นข้าวนี่เป็นคนที่มีพลังบวกเต็มตัวแน่นอนครับ สังเกตดูไหมว่า FC น้องต้นข้าวไม่มีใครหรอกครับที่จะเป็นปสด 99% เนี่ยจะเป็นคนที่มีพลังบวกจะไม่ใส่ใจเรื่อง ลบๆอะไรเข้ามานะ น้องต้นข้าวเมื่อวานไปช่วยงานนำเงินไปบริจาคแล้วก็ยังให้ความ นะใช้เสียงนะครับ ใช้เสียงของตัวเองใช้ความสามารถตัวเองเนี่ยยังขับกล่อม นะพ่อพ่อแม่แม่ที่ไปร่วมทำบุญด้วย ที่วัดเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่โอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าคนเรา คนมีบุญ นะคนมีบุญคนมีพลังบวก นะมีโอกาสให้อะไรได้ให้เลย ร้องเพลงพ่อพ่อแม่นี่มีความสุขนะก็มีการให้ รางวัล น้องก็ เป็นคนอย่างนี้แหละครับเป็นคนซื่อๆบางอย่างน้องก็ นะก็เป็นเด็กวัยเด็กนะบางที บางอย่างเนี่ยน้องก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะถ้าอายุมากขึ้นนะทุกอย่างมันก็จะลงตัวมากขึ้น มันมีหลายเรื่องนะครับคนเราเกิดมาก็เป็นธรรมดานะครับนะกว่าที่จะ อะไรจะเพียบพร้อมทุกอย่างก็ต้องรอไปหน่อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น้องแสดงออกเมื่อวานเนี่ยเป็นความใสซื่อของเด็ก เป็นความบริสุทธิ์ ของคนที่มีจิตใจงดงามไม่มีอะไรแอบแฝง เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมเห็นภาพที่เห็นคลิปที่เขาออกมาแล้วเนี่ย ทำไมเด็กคนเนี้ยนะ <laughs> ไม่เสีย ผมไม่เสียใจเลยครับผมดีใจที่มีโอกาสได้รู้จัก นะได้รู้จักทางออนไลน์เนี่ยได้รู้จักน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม ผมดีใจครับที่วันนั้นผมไปเปิดดูดวลเพลงชิงทุน แล้วก็ติดตามน้องมาจนกระทั่งน้องเนี่ยก้าวไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ก้าวแล้วครับน้องกระโดดแล้วครับทะลุฟ้าแล้วครับ <laughs> ทำให้ดาวต่างๆที่เคยเจอจรัสแสงนี่ <laughs> มีความหวั่นไหวนะครับ <laughs> มีข่าวดีด้วยนะ มีข่าวดีถ้ามีโอกาสนะครับ ไอดอลของเด็กและเยาวชนที่เข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยคนแรกที่จุดประกายนะวงการลูกทุ่งหมอลำเนี่ยคือน้อง อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ลูกทุ่งจ๋าเนี่ยต้นข้าวสุปรียา ทราบว่าหน้า CEO ของวงสาวน้อยเพชรแพงเนี่ย ไม่นานครับถ้าหากว่ามีการไป แสดงที่แถวใกล้ๆบ้านน้องอะแถวภาคกลางนะมีโอกาสที่จะเชิญน้องต้นข้าวไปขึ้นเวที ได้ร้องเพลงร่วมกันกับ นะพี่อุ๋งอิงด้วย ภาพนี้ผมอยากเห็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยผมชื่นชมผมชื่นชอบนะครับ นะในสตอรี่ในการวางตัว นะ น้องอุ๋งอิงก็เป็นคนที่ พอมีโอกาสให้นะครับนะทำบุญกฐินไปที่วัดทุกปีเลย เนี่ยน้องต้นข้าวก็เริ่มเข้าวัดนะครับทำบุญเนี่ยแหละครับสิ่งที่พวกเราอยากเห็น นะภาพนี้คงจะเป็นภาพที่ประทับใจจะรอต่อไปครับนะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพูดไปมากเดี๋ยวมันยาว ท้ายที่สุดนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้สู้ๆ นะครับ นะ แล้วก็ฝากให้ FC พวกเราทุกคนนะครับ อย่าลืมโหวตนะ วันนี้วันที่ 26 แล้วนะครับ ช่วยกันนะครับ โหวตไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องหวังว่าจะชนะใคร แต่เราโหวตด้วยใจของเราที่บริสุทธิ์นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เรื่องของนะคะแนนนะ ช่วยกันนะครับ TR 80 นะ เราต้องไปต่อให้สุด หยุดที่เส้นชัยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ติดตามฟังคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ